ครูอยากเป็นนักร้อง แต่ตอนนี้พอได้มาเป็นครูอ่ามันมีที่มาที่ไป จริงๆแล้วตอนแรกอะ ใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้อง แต่ตอนนี้เป็นครูแล้วชอบแล้ว เราได้สร้างช่วยช่วยคนช่วยชาติ นะคะ ก็เลย เกิดความรักนะคะ อยากจะช่วยประเทศชาติของเราให้เด็กเรามีความเจริญก้าวหน้ามีอาชีพมีหน้าที่การงานที่ดี นะคะ นี่แหละความภูมิใจของครูทุกๆคนค่ะ
แต่ก่อนน่ะครูมันเงินเดือนน้อย ไม่ค่อยมีคนสนใจ เห็นเด็กๆเติบโต อืมโตไปเรื่อยๆก็อืมโอเค รู้สึกว่า ชอบชอบอาชีพครูแล้วล่ะ
ไม่ไม่ได้คิดที่จะจะเรียนทางนี้ด้วยซ้ำไปเนาะแต่ทีนี้ มีอีกจุดหนึ่งที่ครูพลิกผันตัวเองออกมาเป็นครูก็คือ ครูก็อยากที่จะถ่ายทอดความรู้ของครูมาให้กับเด็กนักเรียนนะคะ ครูครูว่าก็ไม่น่าก็ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ก็ตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กๆหลังจากที่จบไปแล้วก็เหมือนถีบหัวส่งใช่ไหมเออขึ้นฝั่งไปแล้วก็ปล่อยครูให้เคว้งคว้างก็คงก็คงไม่ใช่เพราะเพราะครูจะเอาครูเป็นที่ตั้งด้วยเหมือนกันว่าครูก็ไม่เห็นคุณครูที่สอนครูเนี่ยเป็นเหมือนเรือจ้าง เพราะเมื่อถึงเวลาถึงคราวแล้วเนี่ยครูก็จะไป ไปแสดงมุทิตาจิตกับครูอยู่นะคะ
ค่ะคุณครูในดวงใจก็ต้องเป็นคุณครูท่านแรกนะคะที่ที่ที่สอนตอนชั้นป หนึ่ง เลยนะตอนนี้ท่านไม่แน่ใจว่าท่านยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะก็คือคุณครูที่รู้สึกประทับใจท่านก็คือเราเข้าชั้นป หนึ่ง เนี่ยนะเราก็ไม่รู้เรื่องเลยแล้วเราเป็นเด็กบ้านนอกแล้วเราก็เขียนหนังสือไม่ได้นะอ่านหนังสือไม่ได้นะแล้วก็ไปเรียนชั้นป หนึ่ง เลยนะคุณครูก็ตีนะคุณครูก็ตีแล้วคุณครูก็ไม่ไม่รักเราเลยนะตอนนั้นที่เราคิดนะแต่พอเราจบชั้นป หนึ่ง มาแล้วเนี่ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกคิดถึงคุณครูเพราะคุณครูได้ย้ายไปนะคะแล้วถึงทุกวันนี้พอเรามารับอาชีพรับราชการเป็นครูเนี่ยเราก็นึกถึงท่านรักคุณครูแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์คุณครูค่ะ
ครูภูมิใจอย่างยิ่งเพราะอย่างน้อยครูก็ได้สั่งสอนเยาวชนเนี่ยเพื่อให้เป็นคนดีของชาติและที่สำคัญก็คือลูกศิษย์ของครูทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนดีและมีอาชีพที่มั่นคงถาวรกันทุกคน ถามว่าคุณครูเหนื่อยไหมในเวลาที่เจอเด็กๆนักเรียนที่มี พฤติกรรมที่ไม่สู้จะดีนักมันก็เป็นธรรมดานะครับไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากและคนก็หลากหลายคนเขาเปรียบมนุษย์เราเสมือนนิ้วมือเราเนี่ยห้านิ้วความเสมอภาคของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันความแตกต่างของคนเราก็ไม่เหมือนกันแต่เราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กับเด็กๆนะครับอย่างน้อยเราพูด พูดไปสอนไปเขาก็เชื่อฟังเราก็ก็รู้สึกว่าดีดีนะครูก็ไม่เบื่อหน่ายครูรู้สึกชอบชอบด้วยซ้ำไปกับอาชีพนี้ครับผม
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญา มหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่
สร้างคนจริงสร้างคนกล้า
สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง
ขอมอบเพลงนี้มา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ